ดียามเช้าจ้า <coughs> เข้าครัวคือเก่าเนาะพี่น้อง เข้าครัว นี่สิพาตำมะถั่วพี่น้อง ล้างถั่ว ล้างถั่วก่อน ตำถั่วยามเช้าเนาะ พริกอยู่นะ พริก 4 เม็ดนะจ๊ะ กระเทียม 2 กีบ แม็กมันทำอะไรคะไอ้แม็ก นี่คือถั่วที่เราล้างไว้เนาะ ถั่วเนี่ยฟักยาวสี่ฟักได้บักหลายนะ ตำหลายแล้วก็ไม่แซ่บนะ ตำพอกิน ฮ้อนบ่พี่น้องจ๋า บ้านใครร้อนมาบ้าง อากาศนั่นแหละจึงมาฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะ ตายตายตาย แป๊บ ไม่ไหว ไม่ไหว การล่อแร่ แหลกแล้วพี่น้อง ปรุงเครื่องได้ มะนาวหน้าแล้งก็จะประมาณนี้ เขือเทศ ใส่อีก บางคนก็มีมากนะจ๊ะเปลือกมะนาว แต่ว่าเดี๋ยวเราอ่อนนี่เสือ ใส่ลงไป นิดนึง ใส่เยอะ ผงนัว คือเก่านั่นแหละพี่น้องจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ซิมก่อน แซ่บดี จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้ว ตำถั่วเสร็จแล้ว มาจ้า นี่มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ นี่ ตำถั่วแล้วก็นี่ ทอดปลาแดดเดียว นี่ มาจ้า มาไปกินนำกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่านั่นแหละจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะจ๊ะนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย